นิดนึงอันนี้ถ้าคุณผู้ชมรับประทานอาหารเย็นอยู่ก็ต้องขออภัยความคืบหน้านะครับเรื่องของคลิปการทำพิธีของครูบาฤาษีเณรคลิปนี้ครับลักษณะเหมือนกับถุยถากลงไปโอ้
ดังมาก
ดูทีไรก็จะอ้วก อันนี้พูดตรงๆเนี่ยฮะ คือ ตามรายงานก็คือไม่ได้เป็นการขากถุยลงไปแต่ว่าเหมือนกับถุยเอาเศษขี้เทียนลงไปจะเห็นว่าขี้เทียนเข้าปากก่อนแล้วก็ลงไป
แต่มันก็ลงอยู่ดีอะค่ะ
ทุกอย่างอะฮะ
อ๋อ
จะอ้วกคุณผู้ชมทีนี้เอามาเล่าเพราะ ทางโฆษกสำนักพระพุทธศาสนานะครับคุณสิทธามูลหงษ์ บอกว่าตอนนี้สั่งการให้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วนี่คือที่อาสมนะ ทำพิธีเตโชกสิณไฟ ปรากฏว่าอาสมของหลวงปู่ครูบาเณร เป็นบ้านธรรมดาไม่ใช่วัด อยู่นอกเหนือการดูแลของพศ.
อ้าว
เพราะเป็นบ้านธรรมดาถ้าเป็นวัดเนี่ยจะเข้าไปดูแลได้
ก็สำนักพุทธไงดูแลอะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาดูแลวัดพอไม่ใช่วัดดูแลไม่ได้
ดูแลไม่ได้
แล้วหน้าที่ใครดูแลล่ะคะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะให้ฝ่ายปกครองมาตรวจสอบว่ามีการให้อนุญาตจัดตั้งก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเป็นเรื่องการก่อสร้างไป มันใช่หรือครับแล้วปรากฏว่าตัวครูบาก็ไม่ใช่พระอีก เอ้าเราจะปล่อย ให้เป็นอย่างนี้เหรอฮะ
อืม
จริงๆเนี่ยนักข่าวไปถามผู้ใหญ่บ้านด้วยนะผู้ใหญ่บ้านก็บอกโอ้โหเห็นแล้วก็จะอ้วก ใครเห็นก็เหมือนกันแหละฮะแต่คนในพื้นที่ไม่เคยร้องเรียน
แต่ไม่รู้นะพี่ไก่เรื่องก่อสร้างที่ดินอะไรไม่รู้นะคะใครจะเอาผิดยังไงถ้ามันอยู่นอกเหนือสำนักพุทธมีเรื่องหนึ่งที่อาจจะกำลังโดนนะสาธารณสุขจังหวัด
กำลังจะบอกเลย
กำลังตามตัวอยู่เลย
นั่นน่ะสิฮะสาธารณสุขไม่ลงไปหน่อยเหรอ
ไป
เห็นไปใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็มีกฎหมายที่เขาถืออยู่ตอนนี้พรบควบคุมโรคติดต่อไงโควิดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยถุยมาขนาดนี้น้ำมนต์หรือน้ำลาย
แต่ประเด็นคือตอนนี้เจ้าตัวไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว
อ้าว